พี่เพิร์ธจ๋าล่าสุดโดน
กรี๊ดนะ
ครับผม
แฮ็กไอจี
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้
ก็จริงๆอ่ะเหมือนเขาแฮ็กเข้ามาหลายเดือนที่แล้วครับ
เออ
แล้วก็เหมือนกับแฝงตัวเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ แล้วเวลาไปทักหาใครอ่ะครับเขาก็จะลบข้อความซึ่งเราจะไม่เห็นเลย ซึ่งเขาเข้ามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกครับ
อ่า
ก็จะส่งข้อความไปหา คนในวงการบ้างหรือว่าคนที่อยู่นอกวงการอะไรนะครับทักไปในข้อความที่ ค่อนข้างไม่เหมาะสมแล้วก็แบบ18บวกเลยอะนะ
อืม
แล้วผมเพิ่งมาเจอเขาเพิ่งทักกลับมานะฮะ
คือจริงๆแล้วแสดงว่าเขามีรหัสเราตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่ครับตั้งแต่พฤศจิ
เออเออแต่เราไม่ได้รู้เรื่องตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ
แต่ใช่แต่ผมไม่รู้ว่าเพราะผมไม่ได้เช็คด้วยแล้วผมก็ไม่ได้ล็อกรหัส2ชั้นเพราะตอนแรกเราไม่รู้ไงพี่
อ่า
อ่ะเราในวันที่เรารู้เพราะว่ามีคนมาบอกเราเหรอ
ใช่ ใช่ครับมีคนทักข้อความมาบอกว่าแบบเขาส่งไปนะอะไรนะ
เออ อ่าหลังจากนั้นเราก็เลยดำเนินการไปแจ้งความ
ใช่ครับ
อ่า
อ่ะเราเป็นไงบ้างตอนนี้ตามตัวคนได้ปะ
ตอนนี้กำลังสืบหา IP อยู่ฮะซึ่งจะเป็นขั้นตอนค่อนข้างยากครับเพราะว่าเขาอะแอบเปลี่ยน
อืม
IP ไปอยู่ที่ญี่ปุ่น
อ่า
ซึ่งจริงๆอะอยู่นครราชสีมาคือโคราชครับ
อ๋อแต่จริงๆเป็นคนไทยเหรอ
เป็นคนไทยครับ
เออจริงๆเรามองเรื่องนี้ไงเราอยากตามจนแบบจนถึงที่สุดไหมจนได้เจอตัวคนร้ายไหม
ใช่ ผมอยากจะเห็นหน้าแล้วก็อยากจะเจอครับเพราะผมว่าการที่มาใช้หน้าคนอื่นไปคุยกับข้อความแบบนี้มันไม่เหมาะสมแล้วก็ ไม่รู้เรียกง่ายขาดความอบอุ่นหรือเปล่าที่ถึงใช้แบบ
เออ
เออ
ใช้หน้าเราไป
เออ
ถือว่าเดือดไหมเดือดไหม
คุยข้อความเลยเนี่ย อูเดือดพี่ผมแบบโกรธมากครับใช่
อืม
เขาทำสำเร็จบ้างสักอันไหมคะอย่างเช่นการแบบมีการให้โอนเงินไหมหรือว่ายังไง
มีทักไปดูของลับ
อืม
ซึ่งเขาเก่งมากๆเขาแฮ็กเข้ามาใน Gmail เราแล้วเขา
อ่า
อืม
ก็ไปเอา Facebook เก่าผมตั้งแต่มัธยมครับที่ไม่ได้ใช้แล้ว
อ่า
ก็คือจะลากคนจากใน IG ผมเพื่อไม่ให้ผมเห็น
อ่า
ไปคุยใน Facebook เก่าผม
อย่างผู้เสียหายนี่เสียหายหนักขนาดไหนครับ
อะไรแบบนั้น เสียหายยังไม่เจอครับแต่เจอ
อืม
ยังไม่มีใครส่งอะไรให้เขาดูใช่ไหมเออ
แค่ทักแบบ ใช่ใช่ใช่
แต่เพื่อนๆ
เหมือนไหวตัวก่อน
ครับผมใช่
เออเออ
เพื่อนๆก็มีช่วยกันแบบกระจายข่าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มีด้วยครับน่ารักมากครับใช่
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราโดนไหม
เป็นครั้งแรกครับ
อ่าหลังจากนี้ดูแลยังไงบ้างบัญชีของเรา
เป็นครั้งแรกเลย อะไรนะฮะ
บัญชีของเราดูแลไงบ้าง
บัญชีก็ตอนนี้ไปล็อก2ชั้นแล้วก็ให้ รักษาความปลอดภัยมากขึ้นครับ
อ่ะโอเค
อืม
ครับ
โอเคนะ
โอเคครับ
อ่ะ